ส่วนใหญ่ก็จะสอนอยู่ที่ค่ายมากกว่านะครับ นี่ก็ปั้ง มาเป็นชุดครับสู้ศึกยกการสูงไว้ ภาษามวยเขาเรียกว่าสวมหมวกกันน็อกครับ
ต้องมีมาตรฐานด้วยนะครับการอย่าแตกครับทางด้านของ หนุมาน แม่เดินเข้าไปย่างขาหมอลงล่างแล้วครับกิจเพชรวันนี้มาละเอียดครับ สับขาต่อยหน้าสับขาต่อยหน้าครับ ครับได้ไหมได้ไหม คล้องมาคล้องมา
เอา
คล้องแล้วคุณพี่คล้องแล้ว
เครื่องร้อนช้าแต่งตัวหน่อย ยังแต่งตัวไม่เสร็จนะครับ ไปเจาะไปที่บริเวณพับนอกก่อนนี่ครับหนุมานหนุมานเอาลุยแล้วหนุมานเจาะไปที่ฐานหน้า
เอานะ
แลกกันแล้วครับโอ้ย
เอ้ย
แหม่แน่นเหลือเกินกิจเพชร
โอ้โหยืนซดกันเลยนะครับคู่นี้เอาครับเกมเปิดแล้วครับหนุมาน เดินแล้วเดินเร็วขึ้นแล้วเลื้อย เลื้อยแต่ตีไม่เจ็บนะครับแบบนี้ ได้กระตุ้บสองตุ้บกรรมการก็จะแยกออกมาครับ
ใครที่ชอบซดนี่ไม่ผิดหวังเลยครับ ทั้งซดทั้งซัดครับแม่ อัดกันแต่ละหมัดแต่ละดอก ออกกันแบบเนื้อๆเน้นๆตบฮุกซ้ายมาขวาล่าง หนุมานยังไม่มีโอกาสถวายแหวนสักทีหนึ่งนะครับโดนไปเยอะแล้วครับ แต่ว่าแฟนๆก็ยังคงความเชื่อถือนะครับว่าอึดเอ้า
ครับ
มีซุดไปนิดนึงครับล็อกมายังตีไม่ได้ครับ
วิ่งเข้าไปเจอท่อนแขนตั้งศอกเข้าไปอีก ล็อกแล้ว หนุมานเลื้อยแล้วครับคุณพิเชษฐ์เขย่าเขย่าเขย่าตี
เขย่าแล้วตีเขย่าแล้วตีล็อก ยามจะตีแบบหมุนแล้วก็บิดไปมาครับ
มา
กรรมการยิ้มอีกแล้วกรรมการยิ้มอีกแล้วคุณเชื้อชาย
โอ้โหนี่นะครับ
หน้าแกเป็นมิตรอยู่แล้วอาจารย์จีรศิลป์
หน้าแกเปื้อนยิ้มนะดูดิ
หน้าแกยิ้มง่ายมีความสุขครับ
บางทียิ้มมากไปนี่นักมวยไม่กลัวนะ
ห้ามมวยแล้วไม่เครียด
เอาละครับมาเกมสนุกเลยทีเดียวนะครับหนุมานตอนนี้แปลงร่างเป็นอนาคอนด้าแล้วครับ
เอา แต่ว่าต้องฝ่าพายุหมัดเข้าไปก่อนนี่ครับเอาเกี่ยวลงไหมถ้าเกี่ยวไม่ลงนี่เสียแรงไปเยอะนะครับ ท้ายโอ้โห
แม่พยายามจะลุกเต็มพิกัดเลยครับหนุมาน กิจเพชรนี่ก็มีลูกเก๋านะครับตั้งไว้ครับแม่ขาข้างเดียวนะครับกระต่ายขาเดียวเอาจะมาตี หนุมานหนุมานถล่มหนุมานล็อกตีตี แม่บิดไปเอ้าโอ้ย
ลุยต่อครับ หนุมานชาญสมรขวางหน้าไว้ไม่ได้อีกโอ้ยดีครับ แม่จะได้ตีสักหน่อยครับ กิจเพชรคอยตั้งกำแพงหน้าไว้ครับออกข้าง นี่ครับเกาะได้ไหม ดูครับแม่นี่ครับ เขาเรียกว่าใช้เหลี่ยมสู้ครับกิจเพชร ตั้งกำแพงหน้าไว้ เจอกันมาเมื่อนู่นแหละครับ ต้นปีที่แล้วนะครับชนะน็อกยกหนึ่งนะครับน้ำเงินในรูปแบบของ3ยก หักเท
โอ้
มาลูกหักลูกเทนะครับกฤษเพชรนะครับประสบการณ์เหนือเลยเอา หนุมานในช่วงท้ายเกมครับโอ้โหต้องตีให้ทะลุ ตีให้ลุยตอนนี้ไม่ต้องสนเวลาแล้วนะครับนาทีสุดท้าย ยังไงต้องทำให้ได้ชัดเจนกว่านี้ ก็ดูครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับกฤษเพชร พีเคแสนชัยนะครับหรือซันรัตภูมิเป็นฝ่ายชนะคะแนนย้ำแค้น หนุมานส.บุญลีฤทธิ์ไปอีกหนึ่งครั้งในแบบ5ยกนะครับ